หัวใจที่เรียนรู้ที่จะให้พระเจ้ากลับมา หลังจากเหตุการณ์ที่อุสซาแตะหีบแล้วเสียชีวิต ดาวิดเงียบไปนาน เขาไม่ได้รีบกลับไปอัญเชิญหีบอีก แต่เขาเริ่มหันกลับมาหาพระเจ้า ในช่วงเวลาที่เงียบนั้น พระเจ้าทรงทำสิ่งสำคัญมาก พระองค์ไม่ทอดทิ้งดาวิด แต่กลับเสริมกำลังเขาทั้งในราชสมบัติและในสงคราม พระคัมภีร์บอกว่า ดาวิดรู้ว่าพระยาเวห์ทรงตั้งเขาให้เป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอล และทรงยกย่องราชอำนาจของเขา นั่นคือวันที่ดาวิดเข้าใจบางสิ่งที่ลึกซึ้ง ว่าเขาไม่ได้ถูกตั้งไว้เพราะความสามารถ แต่เพราะพระเจ้าทรงตั้งเขาไว้เอง ศัตรูยังคงเข้ามา คนฟิลิสเตียกลับมารุกรานอีกครั้ง แต่คราวนี้ดาวิดไม่ออกไปรับด้วยความคุ้นเคย เขาทูลถามพระเจ้าก่อนทุกครั้ง ครั้งแรกพระเจ้าตรัสว่า ขึ้นไปเถิด แต่ครั้งที่สองพระองค์กลับตรัสว่า อย่าขึ้นไปข้างหน้า แต่จงอ้อมไปข้างหลัง ดาวิดเรียนรู้แล้วว่า แม้พระเจ้าองค์เดิมจะทรงอยู่ แต่ทางของพระองค์นั้นไม่เคยซ้ำ พระองค์ทรงต้องการให้เราฟัง ไม่ใช่แค่ทำตามแบบเดิม หลังจากชัยชนะนั้น ดาวิดกลับมาเตรียมหัวใจ เพื่อทำสิ่งที่ยังค้างอยู่ คือการอัญเชิญหีบพันธสัญญากลับมายังเยรูซาเล็มอีกครั้ง แต่คราวนี้เขาทำอย่างถูกวิธี เขาเริ่มต้นด้วยการสร้างสถานที่สำหรับหีบของพระเจ้า และพูดอย่างหนักแน่นว่าไม่มีใครอื่นควรแบกหีบของพระเจ้านอกจากคนเลวี เพราะพระเจ้าทรงเลือกพวกเขาไว้ให้ทำเช่นนั้น นี่คือคำพูดของคนที่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าแล้ว เขาทำทุกอย่างด้วยความยำเกรงและเรียบง่าย ดาวิดเรียกปุโรหิตและคนเลวีมาชำระตัว แต่ครั้งนี้หีบไม่ได้ถูกลากด้วยวัว แต่แบกไว้บนบ่าของคนเลวีตามพระบัญชา และเมื่อทุกอย่างถูกจัดเตรียมอย่างถูกวิธี พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงช่วยเหลือคนเลวีที่แบกหีบของพระองค์ ไม่มีใครล้ม ไม่มีใครเสียชีวิต มีแต่เสียงแห่งชีวิตที่เต็มทั่วแผ่นดิน ดาวิดสวมเสื้อผ้าปุโรหิตเต้นรำด้วยความชื่นบาน เพราะเขารู้ว่าพระสิริกลับมาแล้ว และในบทที่ สิบหก เมื่อหีบถูกตั้งไว้ในสถานที่ที่เตรียมไว้ ดาวิดถวายเครื่องบูชา สรรเสริญ และตั้งนักร้องประจำหีบ เขาแต่งเพลงขอบพระคุณพระเจ้าที่กลายเป็นบทเพลงที่ไม่เคยเงียบหายไปตามกาลเวลา จงขอบคุณพระยาเวห์ จงร้องออกพระนามพระองค์ จงประกาศพระราชกิจของพระองค์แก่ชนชาติทั้งหลาย จากวันที่พระเจ้าหยุดดาวิดไว้จนถึงวันที่พระองค์กลับมา ทั้งหมดนี้คือการเดินทางของหัวใจที่ยอมให้พระเจ้าสอน พระเจ้าไม่ได้ต้องการคนที่สมบูรณ์ แต่ต้องการคนที่ยอมกลับมาเรียนรู้ ดาวิดไม่ได้แตกต่างจากเรา เขาแค่ไม่ปล่อยให้ความพลาดในวันวานทำให้เขาหยุดเข้าใกล้พระเจ้าในวันนี้ พระสิริของพระเจ้ากลับมา และในที่สุด หัวใจของเขาก็ได้รู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าไม่ต้องการเกวียนใหม่ที่ดูดี แต่ต้องการหัวใจที่ยำเกรงอย่างแท้จริง